สรรพากรรู้รายได้เรามาจากไหน เรื่องแรกค่ะที่เขารู้เนี่ยก็จะต้องมาดูก่อนว่าเราประกอบธุรกิจอะไร ถ้าเราทำธุรกิจบริการ เราเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลก็ตาม เรามีการโดนหักภาษีหน้าที่จ่ายหรือไม่ ถ้าหากว่าเรามีการโดนหักภาษีหน้าที่จ่าย เราก็ต้องได้เอกสารใบหนึ่งที่เราเรียกว่าใบห้าสิบทวิถูกไหมคะ เอกสารใบนี้ทางฝั่งลูกค้าเราเนี่ยที่เขาหักภาษีหน้าที่จ่ายเราไว้เนี่ยเขาก็จะนำส่งไปที่กรมสรรพากร พอเขานำส่งไปที่กรมสรรพากรนะคะเขาก็จะเห็นแล้วล่ะค่ะว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ ถ้าเราประกอบกิจการเป็นเอเจนต์นะคะ เป็นนายหน้าเนาะประกอบกิจการเป็นผู้ให้บริการนะคะ เราก็จะมีรายได้ที่โชว์ไปสรรพากรแล้วด้วยนะคะ จากการหักภาษีณที่จ่ายตรงนั้น ทีนี้ถัดมานะคะ นอกจากนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อในเรื่องของรายได้เรา สิ่งที่จะตามมาคือเรื่องของเงินฝากธนาคารสรรพากรเขาก็จะดูในเรื่องของยอดรับ ยอดรับเมื่อมีการรับเงินฝากธนาคารประจำปีนะคะ รวมกันตั้งแต่ สามพัน รายการขึ้นไปนะคะ ก็คือเกิน สามพัน รายการขึ้นไป ธนาคารค่ะ แต่ละธนาคารเนี่ยมีหน้าที่จะต้องนำส่งรายการข้อมูลนี้นะคะ ไปที่กรมสรรพากร ต่อมานะคะ นอกจากเงื่อนไข สามพัน รายการแล้วก็จะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือมีเงินเข้าเกิน สอง ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีรายการเกิน สี่ร้อย ครั้งต่อปีนะคะ เงื่อนไขนี้ก็จะถูกนำส่งข้อมูลไปที่กรมสรรพากรเช่นเดียวกัน ลองกลับไปเช็ค statement ดูนะคะว่าเราเข้าเงื่อนไขไหนนะคะ แล้วก็ถูกนำส่งข้อมูลไปให้กรมสรรพากรแล้วหรือยังนะคะ